สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี นั่นเองเนี่ยฮะซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือ rov News นะฮะปรับสมดุลฮีโร่ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับวันดีนะวันนี้วัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ จี เอ็ม ดูว่างๆไงก็เลยต้องแบบปรับสมดุลกันนิดหน่อย วันนี้มากันแบบรีบๆรีบๆนะฮะเรามาเริ่มที่ตัวแรกขอเป็นการ buff กันก่อนก็คือน้องกิ้งกบของเรานะครับ จี เอ็ม เนี่ยบอกว่าตอนนี้คริสิกเนี่ยแทบจะไม่มีคนเล่นเลย ดังนั้นก็ต้อง buff ขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือ skill หนึ่งเนี่ยเพิ่มความเร็วจากเดิมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Ultimate เนี่ย cooldown เนี่ยจากเดิม สี่สิบห้าลบห้า per level เป็น สี่สิบลบห้า per level นะครับ buff ไปแล้วเรามาดู nerf กันดีกว่าก็คือน้องอ้อยเนี่ยครับ จี เอ็ม บอกว่าน้องอ้อยเนี่ยโกงเกินคือ main อ้อยเนี่ยกำหมัดแล้วนะเพราะโกงจริงนะครับดังนั้นก็ต้องลดความคล่องตัวกันหน่อยนะก็คือ skill สอง cooldown สะสม skill เนี่ยจากเดิม สิบสามถึงเก้า วิก็เป็น สิบห้าถึงสิบสอง วินาทีคืน cooldown สะสมเมื่อถูกขัดจังหวะหรือยกเลิก skill เนี่ยจากเดิม ห้าสิบ เปอร์ก็เหลือ สามสิบสาม เปอร์นะครับนอกจากนั้นเรามาดู adjustment กันดีกว่ามี สอง ตัวก็คือตัวแรกจะเป็นอาร์ต้านะ จี เอ็ม เนี่ยบอกว่า stat อาร์ต้าเนี่ยถึงแม้จะมี passive ที่ช่วยแบบเพิ่ม stat อะแต่มันก็เป็นฮีโร่ที่ยังด้อยกว่าแท้งตัวอื่น หรือด้อยกว่า fighter ด้วยนะครับดังนั้นอาร์ต้าก็จะถูก adjust stat ขึ้นมานะครับก็คือเกราะเนี่ยจากเดิม หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกราะเพิ่มต่อเลเวลเนี่ย สิบแปดจุดสอง เป็น ยี่สิบสามจุดห้า เอช พี เพิ่มต่อเลเวล สามร้อยห้าเนี่ยเป็น สามร้อยสามสิบห้า แล้วก็ passive เนี่ยฟื้นฟู เอช พี เนี่ยจากเดิมนะฮีโร่ห้าสิบ เปอร์ creep ยี่สิบห้า เปอร์เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นฮีโร่สี่สิบห้า เปอร์แล้วก็ creep ยี่สิบ เปอร์นะครับแล้วก็ ultimate ความเสียหายเดิมเนี่ยสองร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดสิบห้า per level บวก ศูนย์จุดเก้า เอ ดี ก็เปลี่ยนเป็น สามร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ per level บวก หนึ่งจุดศูนย์ เอ ดี และ adjustment ตัวที่ สอง ก็คือ Batman นะครับ Batman เป็น jungle ที่ strong น้อยไปนะเพราะ เอช พี เนี่ยไม่เยอะด้วยข้อเสียที่เสียเปรียบ jungle ตัวอื่นทำให้เขาเอามา roam มากกว่า ดังนั้น จี เอ็ม ก็ได้ปรับ delay ของ skill สอง แล้วก็เพิ่มความเสียหายของ skill ทั้งหมดนะครับคือปรับเกลี้ยงเลยนะครับอันแรกนะ skill หนึ่งความเสียหายจากเดิมเนี่ยสองร้อยสิบห้า บวก สี่สิบห้า per level บวก ศูนย์จุดแปดห้า เอ ดี ก็เปลี่ยนเป็น สองร้อยสี่สิบ บวก ห้าสิบห้า per level บวก ศูนย์จุดเก้า เอ ดี นะครับแล้วก็ skill สอง cooldown เนี่ยจากเดิม เก้าจุดหก วินาทีถึง ศูนย์จุดแปด วินาที per level ก็เป็น เก้า วินาทีถึง ศูนย์จุดแปด นะครับไม่มีเลเวลมาหารนะความเสียหาย skill สองเนี่ยจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบห้า บวก สามสิบเอ็ด per level บวก ศูนย์จุดห้าเจ็ด เอ ดี ก็เปลี่ยนเป็น สองร้อย บวก ห้าสิบ per level บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ ดี นะฮะและความเสียหาย สอง จากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไปก็ลดลงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ที่เสียไป แล้วก็ Ultimate นะครับจากเดิม หกร้อยหกสิบ บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ per level บวก หนึ่งจุดแปดแปด เอ ดี ก็เปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อย บวก สองร้อย per level บวก สองจุดศูนย์ เอ ดี นะครับโอ้ buff น่าเล่นขึ้นจริงนะสำหรับแบทแมนนะครับต้นเกมน่าจะโกงกว่าเดิมนิดนึงนะนอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของไอเทมแล้วก็พลังแฝงนะครับอันแรก Cleansing อ่ เป็นไอเทม support ที่ตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็น main แล้วทุกคนออกนะฮะเหมือนอารมณ์ จี เอ็ม บอกว่าใครออกได้ก่อนมันจะโกงก่อนอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องปรับให้มีความสมดุลในช่วงต้นเกมมากขึ้นเออเหมือนฝ่ายที่เจอไอเทมนี้ก็จะรับมือได้ง่ายขึ้นก็คือจะไปเพิ่ม cooldown จากเดิมเนี่ยหกสิบวิเป็นเก้าสิบวิเฮ้ยโคตรเยอะเลยนะสำหรับต้นเกมนะเอาเป็นว่าต้องใช้ดีๆอ่ะเพราะว่าถ้าต้นเกมเรากดใช้แล้วเนี่ยโอกาสใช้อีกเก้าสิบวิเนี่ยเพื่อนอาจจะเปิดเราได้นะฮะและส่วนที่สองจะเป็นพลังแฝง Mark of Force นะครับ จี เอ็ม ก็บอกว่าพลังแฝงนี้เนี่ยมันแทบจะเป็น main หลักของฮีโร่ไปเลยทุกคนแบบออกมาหมดนะครับดังนั้นก็ต้องมีการปรับลงแล้วก็คือระยะเวลาที่มีผลเนี่ยตอนแรกเนี่ยหลังจากเริ่มเกมจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมเป็นสามร้อยวิโอ้โหนานอยู่นะกว่าจะใช้ได้นะฮะนอกจากนั้นยังมีแก้ไขบั๊กเล็กน้อยนะเช่นแก้ไขความเสียหาย skill สองของบาวดัมนะครับแล้วก็ของทาจิเนี่ยเยอะมากประมาณสี่จุดนะครับเมนทาจิไปดูได้แล้วก็ของน้องวิสที่พลังโจมตีปกติเนี่ยต่ำกว่าที่กำหนดนะครับบอกเลยการ nerf buff ครั้งนี้เนี่ยอาต้าแบทแมนเนี่ยมาเล่นได้อีกทีแต่ main อ้อยกำหมัดแล้วนะครับใครไม่ชอบอ้อยได้เฮกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตามไปแล้วสวัสดีครับ